อยากได้อ่ะ
ฟันขามันนะฟันขา
ปิดแล้ว
ฟันขามันระวังนะมันโอเคอยู่นะ หนีออกมาก่อนฟันขามัน
อย่าทำผมเลย
ไปไหนไม่จับคุณดิ
อยากได้ราชาอยากได้
ไปเลี้ยงเหรอไปเลี้ยงเดี๋ยวไปเลี้ยง
อย่าทำผมเลย อย่า ทำผม
ยิงขายิงขายิงขาเฮ้ยอย่าตายอ่ะพอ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 
กำเฮ้ยมัน จับเร็วจับเร็วเดี๋ยวรอให้ แล้ว จับเร็วจับเร็ว
โอ้ยค่ะ
เออเออเอาฟันกูเออเอา เออ จับมันเร็วมันขาหักแล้วเร็วเดี๋ยวมันฟ้อม
มันจะจับ
เอาไปเลี้ยงอยากได้อ่ะน่ารักอ่ะ
<laughs>
ตัวเล็กจังอ่ะจัง อยากได้อ่ะอยากได้
โคตรละแกประชาชนเลย โอ้ย
ตัวอะไรอ่ะหมากระเป๋าปะเนี่ยทำไมน่ารักจัง
โอ้ย อ้าวเรียบร้อยกลับบ้าน
ได้แล้วราชาได้แล้วเอาไปเลี้ยงไปเลี้ยง
ได้แล้ว
โชคดีนะ
ขอไปเลี้ยงได้เปล่าตัวเนี้ย
โชคดีครับ
เลี้ยงได้เปล่า
ชอบอ่ะชอบอ่ะ
ชอบอ่ะน่ารัก
ตัวนี้ขอตัวนี้ชอบ
นะ
เล็กเลยอ่ะ
ชอบ
อัดคลิป